วันนี้ จะพามาดูโซนของเล่นของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับผมอยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามของเมืองทองของเล่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยครับในช่อง Thetonhero กันเลยไป เย้สวัสดีครับทุกๆคนพี่ต้นพามาชมโซนของเล่นของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ โซนแรกก็จะเป็นของเล่น แบบนี้เลย ซาฟารีนะครับผมจริงๆที่เมืองนอกเนี่ยขายถูกมาก นะครับมันจะเป็นยี่ห้อมันจะมีหลายยี่ห้อมากชื่อซาฟารีแล้วก็จะมี ยี่ห้อที่พี่ต้นเคยสะสม มันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อชไนเดอร์หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ต้นจำไม่ได้ นั่นก็จะมีไดโนเสาร์ แล้วก็ปลาแล้วก็พวกสัตว์ แล้วก็พวกเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นเยติ เนาะพี่ต้นว่าน่าจะเป็นเยติแล้วก็จะมีพวกลิงพวกหมีแพนด้าหมาแพนดี้ แล้วก็จะมีพวกคีย์บอร์ดแล้วก็จะมีรถ ที่สำรวจไดโนเสาร์เฮ้ยมีกรงเออเนี่ยน่าพี่ต้นคิดว่าน่าสนใจถ้าใครอยากได้งานฉากก็หาซื้อพวกนี้ไปได้เนี่ยแบบนี้ครับงานฉาก นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่กันดีกว่า นี่ How to Train Your Dragon นะครับ ก็จะมีงานไข่ งานนี้พี่ต้นมีครบแล้วเนาะ เนาะใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวลองไปดูในคลิปของพี่ต้นได้นะครับผมนี่พี่ต้นชอบงานนี้มาก นี่ นี่ นี่คือในมุมแล้วก็ในมุมของพี่ต้นพี่ต้นคิดว่าน่าจะมี Toy Story จริงๆมันน่าจะมี Toy Story นะครับมันจะมี Toy Story แบบนี้ แล้วก็มีนะครับ Dress นะครับอันนี้เป็นเป็น Sari นะครับแล้วก็จะมีแก๊งครอบครัว Incredible นี่ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็เป็น Jurassic World นะครับผมพี่ต้นก็ทำการแจกของเล่นที่เป็น Jurassic World ไปแล้วแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ อันนี้คือใหญ่มาก ใหญ่จริงนะครับเก้าสิบสามเซนสามสิบเจ็ดนิ้ว ถ้าตีก็ประมาณเด็กอายุ ขวบครึ่งนะครับขวบครึ่งตัวใหญ่มากกดแล้วจะมีเสียง แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวคอยาวเนาะ Brachiosaurus นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ ที่พี่ต้นเพิ่งแจกไปนะครับ แล้วก็จะมีงานเนี่ยครับเป็นเลมันกึ่งๆแบบคล้ายๆแบบงานตัวเลขนะแต่มันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ แล้วก็จะมีรถนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนมาเวลกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปดูโซนมาเวลกัน เย่ถึงโซนมาเวลแล้ว มาเวลมีอะไรมาใหม่บ้างไหม ก็จะมี Transformer นะครับ แล้วก็จะมี Marvel ตัวนี้มาใหม่นะท่านผู้ชม ตัวนี้พี่ต้นรีวิวไปแล้วนะ เป็น Wolverine กับ Old Man Hawkeye ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวคอลเลคชันเก่าอยู่นะครับ ก็เป็น Sugar Man นะครับ แล้วก็เป็น Stan Lee แล้วก็เป็น wave เก่าพวก Gamer Works นะครับผม แล้วก็จะมีตัวมาใหม่กับพวก Deadpool นะครับ แล้วก็จะมีคอลเลคชันเก่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวติงก็ยังเก่าอยู่ อันนี้สินค้าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนซื้อเป็นปีใหม่ได้เลยนะเนี่ย พี่ต้นดู Transformer ดีกว่า นี่มาแล้ว Transformer นะครับ นี่แหละเดี๋ยวมาเอาตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ นี่ เป็น Optimus Prime แล้วก็จะมี Rat Trap นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวมาใหม่ก็จะมีเนี่ยครับ Warpath นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กล่องก็ดีไซน์เดิมนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ที่หน้าหน้าสอยก็คือนี่ครับ Beast War Gorilla นี่ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้แพงนะ เดี๋ยวพี่ต้นเปิดไปดูด้านหลังให้เป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ สวยอยู่นะท่านผู้ชม เท่เลยนะครับ มันน่าจะมีจากัว เดี๋ยวพี่ต้นขอดูก่อนว่ามีจากัวไหม อ่า มีแต่อันนี้ มีกอริลล่า อ่า เจอแล้วจากัวครับท่านผู้ชม นี่ จากัว นี่ครับ เป็นเสือชีต้านะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นชุด generation แรกของ Beast War มันก็จะมีชีต้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Optimus Primal นะครับผม แล้วก็จะมีตัว Rhino นะครับ Rhino เสร็จก็จะมีตัว Rat Trap นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยดีพี่ต้นว่านะ เนาะ มันก็น่าค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวพี่ต้นให้ดูข้างล่าง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอาวุธเป็นที่หางเขานะครับ แล้วก็แปลงเป็นเสือนะครับผม แต่พี่ต้นมาวันนี้พี่ต้นจะมาเอาตัวนี้นี่ เดี๋ยวพี่ต้นให้ดูราคา ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ใหม่เขาเรียกว่า core core class core class ก็คือไซส์เป็นไซส์ที่ไว้เล่นกับตัวกล่องใหญ่ เดี๋ยวพี่ต้นลองดูก่อนนะว่ามีกล่องใหญ่ที่นี่ไหม กล่องใหญ่ที่นี่ไม่มีนะ กล่องใหญ่ก็คือจะเป็นกล่องที่มันเป็นตัว Decepticon นะครับนะ เดี๋ยวพี่ต้นดูก่อนว่าตอนนี้มันมีสองกล่องเนาะที่เหลืออยู่นะครับ เพราะว่าพี่ต้นจำได้ว่าพี่ฟานมาเอาไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ต้นขอดูก่อนหนึ่งกล่องนะครับ พี่ต้นมาเอาแน่นอนนะครับวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตัวต่อไปมันจะมีเมกาทรอนออกมา แล้วก็จะมี Bumblebee แล้วก็ Starscream นะครับ ก็เวลาพี่ต้นดูเนี่ยพี่ต้นก็จะดูเนี่ยครับ กล่องโคมก็แน่นอนอยู่แล้ว มันเพิ่งมาใหม่นะครับผม แล้วก็จะมี สีไม่เปรอะไม่เปื้อนไม่กาวนะครับผมตามสไตล์ของ Thetonhero นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่ต้องขอดูตรงนี้ก่อนเนาะ พี่ต้นว่ามันค่อนข้างสวยอะนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นแบบเนี้ยสิบเอ็ด step นะครับถ้าเป็นเมกะตรอนนะพี่ต้นจำได้ว่าสิบเจ็ดนะครับผม ก็จะคล้ายๆตัวงานพวกเอ่อซีกกับพวก Earthrise นะครับผม ค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะครับดูหน้าก็ดูเลยว่าหน้าสวยมาก เห็นไหมหน้าสวยมาก นะครับกระจกอะไรก็สวยหมดเลยนะครับ เนี่ยครับพี่ต้นจะพามาดูนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ต้นสังเกตนะปากน่าจะมีรอยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าแสงมันวาบเข้ามาปากมีรอยนิดๆเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Transformer ก็สวยนะ พี่ต้นว่าตัวนี้แจ่มเลยมันแปลงร่างคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวพี่ต้นขอดูปากตัวนี้ก่อน นี่นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ต้นเอาไปหนึ่งกล่องนะครับวางไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอาหนึ่งกล่องแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้กัน นะครับ ทางนี้ก็จะเป็น Nerf นะครับ Nerf Gun นะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็จะเป็นงานของ Star Wars อ่ามีจาจ้าบิงมาแล้ว ท่านผู้ชมจาจ้าบิงมาแล้วนะครับ นี่ จาจ้าบริงนะครับ Star Wars The Phantom of the Menace นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ คุ้มพี่ต้นให้ดูใกล้ๆ สวยมาก นี่ นะครับ มีโล่พลาสมาด้วย แล้วก็ มีอาวุธนะครับผม สวยสวยสวยนะครับ สินค้าน่าจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่าทุกทุกตัวหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ต้นถามเขาอีกทีหนึ่งนะครับจาจ้าบริงตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กล่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวกอกรูนะครับ นี่ นะครับ กอกรูกับดีนเดเจลินนะครับผม ก็ใครที่ชมซีซั่นสุดท้าย ตอนสุดท้ายไปก็ไม่ต้อง spoil กันนะ พี่ต้นยังไม่ได้ดูเลย แต่รู้ว่าน่ารักแล้วก็ แน่นอนว่ามีอาจจะเสียน้ำตาแน่นอนนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวประมาณนี้ นะครับ ก็คือกดตรงหัว นะครับ นี่ครับ ก็จะกระพริบตาได้นะครับ แล้วก็จะมีสร้อยของตัวแมนดาโรเรนส์นะครับ แล้วก็จะปล่อยพลังนะครับ พี่ต้นว่าสวยนะ มันจะมีสามเวอร์ชันนะครับ ชุดนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีตัว Star Wars ก็จะมีตัวเดิมๆหมดเลย แล้วก็มีเนี่ย Obi-Wan Clones นะครับ แล้วก็จะมีเซตที่เป็น สามจุดห้า อินช์ นะครับ ก็จะมีแต่ตัวเดิมนะท่านผู้ชมนะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีดาบของ Darth Sidious นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น Mighty Max นะ แล้วก็งาน Spider-Man ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคืออาจจะมีจาจาบริงมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้กันบ้าง พวกกันพาต่างๆนี่ครับกันพา ก็จะมีของพวก One Piece เนาะ แล้วก็จะมี พวกที่เป็น high grade บ้างนะครับ เอส ดี Gundam นะครับ แล้วก็จะมีงานนี่ครับงานตัวโชว์นะครับ อ่าแล้วก็มีงานนี้ ตอนนี้พี่ต้นรอนี้อย่างเดียวเลย รอ Cup Noodle นะครับ นิชชินเขาทำตัว Cup Noodle ออกมา น่าสนใจมาก แล้วก็นี่จะเป็นฝั่งอุลตร้าแมนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนแบเรียลนะครับ ตอนที่จะโดนก่อนครอบงำถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะ ด้วยความที่ว่าเขาอ่ะรักกับอุลตร้าแมนเจ้าแม่นะครับ แล้วอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเจ้าแม่เนี่ยไม่ได้มีใจให้แบเรียลนะครับเขาก็เลยอุลตร้าแมนเจ้าแม่ก็ไปรักอุลตร้าแมนเคนอุลตร้าแมนเคนก็คืออุลตร้าแมนเจ้าพ่อเนาะ สุดท้ายแบเรียลก็เลยเหมือนกับขายวิญญาณให้ตัวเอง ก็กลายเป็นตัวนี้ นี่ แบเรียลก็คือตัวนี้ พี่ว่ามันเท่ดีอ่ะ มันเป็นตัวอะไรที่เท่มากจริงมันมีอาวุธด้วยนะ มันมีตะบองด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ พี่ว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับ โอเค ไป เรามาดูฝั่ง นี้กันต่อ นี่ก็จะเป็นพวกแบทแมน นะครับ อันนี้เป็นงานใหม่ของ Spin Master นะ งานนี้คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเวนะครับ เป็นของ Kido Pacific พี่ต้นจำได้ นะครับ Kido Pacific นะครับ แล้วก็จะมีตัวงานนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับพาจแมส แล้วก็จะมีซอยนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ต้นพาไปดูโทมิทาคาระนิดนึง โทมิทาคาระก็จะมีตัวนี้นะครับท่านผู้ชม Bubble Bee นะครับ แล้วก็จะมีเซตพวกนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นนิสสัน จี ที อาร์ นะครับ อือฮึ โอเค เดี๋ยวพี่ต้นพาไปดูเลโก้กันดีกว่าครับ เลโก้ เลโก้ตอนนี้ minifigure งดร่วมรายการก็จะมี ตัวนี้เนาะซีรีส์ยี่สิบนะครับ แล้วก็ซีรีส์แบทแมน นะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์เก่า ซีรีส์สิบหกนะครับ ทุกวันนี้พี่ต้นก็ยังไม่ได้หงอคงเลยนะครับ การที่ไม่ได้ซื้อแบบเป็นซองเป็นแบบรวมชุดเนี่ยก็คงจะหาได้ยากมากนะครับ แล้วก็จะมีงาน Star Wars นี่ก็จะเป็นแก๊ง Mandalorian นะครับผม Battle Pack นะครับ ก็จะเป็นแก๊งใน Mandalorian ทั้งหมดที่อยู่ใน Star Wars ของ Mandalorian Series นะครับ แล้วก็จะมีชุดดอท เนาะแล้วก็จะมี Collection พิเศษ ที่เขาบอกว่า ตรงนี้คือไม่ได้ลดราคานะ แต่มาตั้งให้ดูเหมือนเป็น Collection พิเศษ แล้วก็จะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พี่ต้นชอบนี้มาก พี่ต้นว่าควรจะมีออกทุกตัวนะ ถ้าจะออก Iron Man มาควรจะต้องมีทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็น Mark สามนะ นี่มีไฟนะครับผม เป็น มี สี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นนะครับ ถ้าพี่ต้นคิดว่าสเกลมันเหรอ ขอดูสเกลด้านหลังก่อนนะ มันไม่ได้บอกนะท่านผู้ชม สเกลน่าจะไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะดูจากกล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่ ถ้าด้วยสเกล สี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นก็น่าจะ น่าจะพอๆกับใหญ่กว่ากำปั้นพี่ต้นนิดนึงนะครับ พี่ต้นคิดว่านะ แล้วก็จะมีรถ truck ของเทคนิค แล้วก็จะมีงาน Mario ที่พี่ต้นยังไม่ได้รีวิวเนาะ แล้วก็จะมีงาน Spider-Man แบบนี้ นะครับ งาน Ninjago แล้วก็ Ninjago แล้วก็มีตู้กาชาปอง นะครับ อ่า เผื่อมีคนสายกาชาปองก็จะ ให้ดูนิดนึงก่อน นี่ นะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้ กาชาปอง เมื่อกี้เหลือเปลี่ยนกาชาปองของ Toy Story เฮ้ย น่ารักนะ น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวนี้มีเลโก้จีน ท่านผู้ชม มีเลโก้จีนนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ เหมือนกับไอ้มดแดงเลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะครับ อ่ะ มีตัวนี้ด้วย นี่ครับ มีสีเขียว สีม่วง นะครับ อ่า แล้วก็จะมีซูเปอร์วิงราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเองลดถูกด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีซูเปอร์วิง เฮ้ย ซูเปอร์วิงเป็นเลโก้เนี่ย ไวบ็อกซ์นะครับ เป็นเลโก้จีน เออ ดูน่ารักดีนะครับ นี่มีสีชมพู แล้วมีสีฟ้าแล้วนี่ สีม่วงด้วย แล้วก็จะมี ชุดเมกะบ็อกนะครับ ลดราคา นะครับเมกะบ็อก อ่า ใครตามหาสีม่วง สีม่วงยังมีอยู่นะ มีอยู่หนึ่ง สอง สามกล่อง นะครับ แล้วก็จะมี อ๋อ มีอยู่ห้ากล่องนะผู้ชม นี่ข้างในอีก แล้วก็มีชุดนี้ ชุดอัศวิน แล้วก็มีซองสุ่มนะ วิธีดูซองสุ่มของอันเนี้ย ง่ายๆเลยก็คือให้ดูตัวเลข นะครับ พี่ต้นเคยซื้ออยู่ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ อ่า มันจะมีตัวเลขอยู่ อยู่ข้างซอง อ่า นี่ตัวนี้ ตัวเลขเนี่ยครับ เนี่ย มันจะมีโค้ดอยู่ ลองไป search หาในกลุ่มมิเนียนได้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็น Monopoly เป็น Hasbro Gaming นะครับผม แล้วก็จะมีตัวใหม่ก็คือ Detective Lion นะครับ แล้วก็จะมีพวกงานนี้ นี่พี่ต้นเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวพี่ต้นจะให้หลานนะครับผม รอดูรีวิวจากหลานพี่ต้นได้เลย มา นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เซ็นทรัลชั้นสี่หรือเปล่า แจ้งวัฒนะน่าจะเป็นชั้นสี่นะ เนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นพวกบาร์บี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกกระเป๋าพวกเอ่อ Hello Kitty Scenario ต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้โดยพื้นฐานส่วนใหญ่นะ เราอยู่กันที่โซนของเล่นตรงนี้เลย นี่ครับ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจจะมานะครับ มาได้เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามเมืองทองธานีก่อนถึงห้าแยกปากเกร็ด นะครับผม เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ location ไว้ให้ด้วยนะครับ ใต้ลิงก์คลิป แล้วก็จะแชร์ลิงก์เก่าๆไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับรักทุกคนเสมอ I love you Bye.